สวัสดีครับน้องแทน3 ขวบ 10 เดือน จะมาท่องคาถาชินบัญชร โดยร้องนะ
ครับร้องด้วยท่องด้วยครับพนมมือด้วยนะครับลูก
ครับ ครับ
เริ่มได้เลยครับ
ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนาลาสภา ตันหังกลาพโยพุทธา อัทวีสตินายกาสเพปฏิทิโต ไมหัง มัทเกเต มุนิสลา สีเสปฏิทิโต ไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจะเน สังโฆปฏิทิโต ไมหัง อูเลสัพพคุณากะโล อะไรนะ
ต่อหะ
นัง
หะทะไงลูก หะทะเย
ทเยเม อนุรุทโธสารีวุโธจะ ทักขิเน โกทัญโยปิธิภาทัสมิง โมคาลาโนจวามะเก
ทักขิเนลืมแล้วเหรอครับ
ทักขิเนสวันเดไมหัง
ท่องเองเลยลูก
อาสุนทนาทลามุโย
อุลา
ลามุโย หัสโพจะมหานาโม อุปสุงวามโส ตะเก เกสโต ปิธิภาคาสมิง
สุริโย
สีสุริโยวะ ปะพังกะโล นิเสโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิวุงคโว อลาหาสโบ
กุมาละ กุมาละก่อนครับ
นี่แค่ห้องรอบเดียวนะ
ได้ครับ กุมาละก่อน
กุมาละ กุมาละ
กัสสโป
กุมาละ
เทโล
กัสสโพเชโลเทโลมเหสีจิตวาทะโก สุมิหังวัฒเนนิจัง อธิภาสิ คุณากะโล พุนโลอังคุลีมาโลจัง อุปสี สีวดี เทราบัญจะอิเมชาตา นัลเมติวกังมะมะ
มะมะ
อะไรนะ
เสสา
เสสาสีลิมหาเทรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเทราให้จะทำให้เหมือน ในนั้นเลย
โอเค ชิตะวันโต
ชิตาวันโต ชิโนลสา ชาลันตาสีละเตเชนะ ปังขมังเกสุสันทิตา รัตนังพุระโอกาเสีย ทักขิเนเมปสุตะกัง
ทะคัดคัง
ทักขัดคัง ไว้ต่อ
ปัจชโต
ปัจชโต
อาสิ
อาสี
อะไรครับ วาเมอังคุ
วาเมละอังคุลิมา นพัง ปังขโม
คันทโมละ
คั
ขันทะลูก
นธโม นันตาลินันจะ อานานากิยสุ
ตะกัง
ตะกัง อากเสจามพังอาสี เสสะปะกาลสังทิตาชินา นาวลสังยุพาสัปปะกานานาพัง
กตา
กตา
วาตะปิตาทิ
วาตาปิตาหิ
สัญชาตา
สัญชาตา หฤละชัตุลัตทโว
พาหิรัต
พาหิลัชตุลัต
ชันตุปัฏฐวา
ทโว
อาเสสา
อาเซสา สี
วินยัง
วินัยยัง
ยันตุ
ยันตุ อนัน
อนันตะถูกแล้วครับ
ต
ชิต
ชินะเตชะสา ภัสกังเม
วสโตเม
ภัสโตเมสกิเจนะสภา สัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชหิ วิหารันตัง นาพีตะเล สภาตา
อาเสสา
เซเซอเสสา
โทษทีโทษทีศรัทธาพุทธ
สทาสทาปาเนตุลัง
สัพเพ
สเพ เตมหากุลิสาสภาอิเจวมันโตสุลโคสุลโค ชินานุภาเวนะชินันตลายโย
ธัมมา
ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สัมมา
สังฆา
นุ สังฆานุภาเวนะชิ ตันตลายโย ไงต่อ
สัตจบแล้วไงลูก สัทธัมมา
สัทธมานุภาวะปาลิโต ชันตาลิชินะปัญชเลต
ดี
ิ
โอเค เก่งมากกราบ3ครั้งด้วยครับ
ไม่เอา มันต้องมีอีก
จบแล้วครับ กราบ3ครั้ง
เอ้ย อีกท่อนหนึ่งดิ
ไม่แล้วครับ กราบ3ครั้งก่อนเร็วครับ กราบก่อนกราบก่อน ต้องไหว้เสร็จต้องกราบกราบ1กราบ2ก้มต่ำๆกราบ3เก่งมากเลยครับ
แล้วก็อะไรต่อ
ไม่มีแล้วลูกก็จบแล้วนี่
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
เก่งมากเลยบ๊ายบาย
แล้วก็หน้าต่อไป
มันอันนั้นบทสวดอื่นแล้วครับ อ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว สวัสดีครับ เก่งมากเลยลูก แล้วเดี๋ยวมาท่องเก่งๆ ยังมีผิดนิดหน่อยอ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ท่านผู้ชมก็ลองกลับไปท่องร้องบ้างนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ